กราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ค่ะคุณแม่เจ้าขาอันดับต่อไปนะคะหนูอยากจะกราบเรียนคุณแม่นะคะให้คุณแม่พา เพื่อนๆนะคะอธิษฐานเพราะว่ามี น้องท่านหนึ่งนะคะวันนี้มาร่วมสวดมนต์กับเราด้วยมาไกลมากมาจากขอนแก่นนะคะเมื่อเช้าเดี๋ยวไม่ต้องอายนะคะเดี๋ยวพี่จะขอถามนิดนึงที่ถามพี่ข้างหน้าห้องสวดมนต์คุณแม่ว่าหนูน้อมไม่เป็นอ่ะถามเลยค่ะ ถามได้ไม่เป็นไรถามเลย
ไม่ได้ออกกล้องค่ะขอเสียงอย่างเดียวค่ะ
ไม่ได้เอากล้องถาม ขอเสียงอย่างเดียว ที่ถามพี่ว่าอยากจะได้เทคนิคว่าหนู
จะได้เป็นวิทยาทานให้เพื่อนด้วย
อาใช่
จะน้อมยังไง
ค่ะ
ถามเลยค่ะ
อยากทราบว่า
เอาไมค์ใกล้ๆอ่ะ
อยากทราบว่าการน้อม ขอหลวงปู่น่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องนึกยังไงทำยังไงอะค่ะ
อันนี้สวดมานานหรือยังคะ
ก็ นานเหมือนกันก็ไม่นานมากก็ประมาณ7-8 เดือนได้
8 เดือนก็ถือว่านานแล้วแต่ทีนี้เริ่มอยากจะได้ทริคแล้วว่าจะน้อมหลวงปู่มาน้อมยังไงต้องวางใจยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณมากค่ะ น้องเดี๋ยวทวนคำถามให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆในที่นี้พี่ก็ว่าน่าจะ สวดกันมาระยะเวลานานแล้วบางคนก็อาจจะเป็นปีนะคะหรือ2 ปีแต่ก็ยังมีความสงสัยว่า ทำไมถึงไม่ได้ตามที่ปรารถนาเราทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าจะต้องมาทบทวนขั้นตอนที่1 2 3นะคะว่าเราสวดไปนี้เราน้อมพลังหลวงปู่มารวมกับพลังเรามันถูกต้องไหมอาจจะเกิดความลังเลสงสัยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องถามผู้รู้ที่รู้แท้ๆรู้จริงๆเลยนะคะกราบเรียนถามคุณแม่ค่ะ
ได้ค่ะค่ะ ได้ยินชัดไหมคะ
พี่มินแอดมินคะได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมคะ
ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้จ้ะ
มีคนถามแม่เยอะมากเรื่องการน้อมอะค่ะ
น้อมกัน
ค่ะ มีคนถามมานานแล้วแล้วก็อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษเป็นเทคนิคส่วนตัวแล้วก็ทางลัดนะคะ มีเทคนิคอยู่ ที่แม่ทำแล้วได้ผลเร็วแล้วก็ดีมากมีอยู่3เรื่องนะคะ เรื่องแรกก่อน เรื่องแรกเราจะต้องนึกถึงหลวงปู่ด้วยความรักความนอบน้อมและความเคารพ เอารูปท่านมาดูบ่อยๆแล้วก็มองรูปท่านแล้วก็ซาบซึ้งในสิ่งที่ท่านทำว่าท่านเวียนว่ายตายเกิดเกิดทำตายเกิดทำตายมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ที่1จนถึงองค์ที่4เพื่อมาโปรดเราเวียนตายเวียนเกิด มีทั้งความสุขมีทั้งความทุกข์ แทนที่ท่านจะตัดดับหรือเป็นพระอรหันต์เลยแต่ท่านมาเพื่อเก็บลูกหลาน เพื่อให้ธรรมะลูกหลานเพื่อให้ลูกหลานไปเกิดอยู่ในยุคพระศรี นึกถึงท่านด้วยความนอบน้อมความซาบซึ้ง ถ้ายังนึกไม่ออก ก็ให้จินตนาการเป็นแบบที่แม่ชีเคยทำในอดีตนะคะ ข้อหนึ่งแม่ชีเอารูปหลวงปู่มากอดไว้แนบอกก่อน เป็นภาพนิ่ง นะคะเป็นภาพนิ่งนะคะแล้วก็กอด ท่านไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปไว้ค่ะถ่ายรูประหว่างเรากอดหลวงปู่ นะคะ ทำขั้นที่หนึ่งแล้วเราก็เอารูปนี้มาดูเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะถ่ายเงี้ยกอดไว้แล้วก็ให้ท่านเห็นเราด้วยแล้วให้ท่านซ้อนเราแล้วถ่ายรูปไว้ก่อนค่ะพอถ่ายเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะก็มาดูรูปนั้นบ่อยๆแล้วก็มองไปที่ดวงตาของท่านนะคะว่าท่านมีการสื่อความหมายอะไร นะคะ เรารู้ว่าท่านทรง พรหมวิหารสี่คือพรหมปัญโยค่ะ แล้วก็อันดับที่หนึ่งเราทำแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรานึกถึงพ่อแม่นึกถึงว่าท่านคือพ่อแม่ของเราที่จากกันมานานแสนนานแล้วได้มาเจอกันในภพชาตินี้ เราเวียนตายเวียนเกิดแล้วชาตินี้โชคดีจังที่ได้มาเกิดมาเจอท่าน นึกถึงพ่อแม่ที่เราจากกันไปนานก็ได้ค่ะได้มาพบเจอกันก็กอดกันด้วยความคิดถึงด้วยความระลึกถึงด้วยความรัก อย่างเงี้ยค่ะอันที่สองเนาะ ส่วนอันสุดท้ายที่ทำแล้วได้ผลก็คือ หาเพื่อนสักคนหนึ่งที่เขาสวดจักรพรรดิเหมือนเราค่ะทุกครั้งที่สัพเพกัน นะคะอันนี้เป็นพี่ชิตาเนาะ ก็คือมองตากันนะคะ มองตากันกับพี่ชิตาแล้วน้อมหลวงปู่นึกถึงท่านแล้วก็นึกในใจว่า อยากให้เธอมีความสุขมองไปให้มีความซาบซึ้งว่า ฉันอยากจะปกป้องเธอฉันอยากให้เธอมีความสุขแล้วก็สื่อความหมายไปที่ดวงตาโดยไม่ต้องพูดจับมือกันสองคนแล้วก็ต่างคนต่างนึกถึงหลวงปู่แล้วก็เอากำลังบารมีท่านส่งไปให้อีกคนหนึ่งขอให้เขามีความสุขสิ่งใดที่เขาอธิษฐานสิ่งใดที่เขาปรารถนาขอให้เขาสมหวังให้นึกอย่างนี้ค่ะแล้วลองซ้อมดูเรื่อยๆซ้อมดูบ่อยๆมันจะเกิดความซาบซึ้งในความรู้สึกลึกๆว่า ฉันรักเขาฉันปรารถนาดีกับเขาฉันอยากให้เขาสำเร็จในสิ่งที่เขาอธิษฐาน เธอทุกข์ร้อนอะไรมาขอให้เธอหายไปจากความทุกข์ร้อนแห่งนี้ขอให้เธอมีแต่ความสุขแต่ให้คิดในใจนะคะไม่ต้องพูดออกมาค่ะ สื่อกันด้วยดวงตาแล้วให้เขาดูว่าเขาสัมผัสความรู้สึกที่เราส่งออกไปได้ไหมอะค่ะ สิ่งนี้ค่ะมันจะทำให้เราอะเข้าใจความรู้สึก ในการแผ่เมตตาแล้วน้อมหลวงปู่มาที่เราแล้วแผ่ให้เขาได้ค่ะมันจะรู้สึกซาบซ่ามันจะรู้สึก ปิติมันจะรู้สึกมีความสุขอะค่ะทำอย่างเงี้ยบ่อยๆอะค่ะเจอใครก็สวดเสร็จหรือว่าเรารู้ว่าเราเมตตาเขาเราเรียกเขามาใกล้แล้วก็จับมือเขาแล้วก็ คุยกับเขาด้วยดวงตาความรู้สึกลึกๆในใจที่จะส่งออกไปให้เขาอะค่ะ ลองสื่อความหมายนี้ดีนี้โดยที่เราไม่ต้องพูดด้วยวาจาค่ะสื่อไปที่ดวงตาแล้วน้อมพลังงานหลวงปู่มาที่เราแล้วส่งออกไปอะค่ะด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีกับเขา ลองทำบ่อยๆอะจะรู้สึกอันเนี้ยน้อมได้ เขาจะรู้สึกขนลุกเขาจะรู้สึกมีความสุขเขาจะรู้สึกสื่อที่เราส่งพลังงานหลวงปู่ออกไปให้เขาได้รับค่ะ
อ๋อสาธุค่ะเข้าใจแล้วค่ะคุณแม่ก็คือ เหมือนกับหนูอ่านเจอในหนังสือนะคะในพระไตรปิฎกอะ เวลาที่ ครูบาอาจารย์นะคะพระพุทธเจ้านะคะที่ท่านมีคำสอนสอนพระสาวกนะคะเวลาท่านสอนเรื่องท่านได้ตรัส เกี่ยวกับเรื่องความเมตตาก็จะมีบทหนึ่งที่ว่าจำไว้ในตาเลยวรรคนั้นก็คือว่า เหมือนกับว่ามารดา
ขอเปิดจักรพรรดิเบาๆใช่ไหมคะแม่
ถนอมบุตรฉันใดก็จะมีความรักต่อบุตร ฉันนั้นก็คือเหมือนกับว่าให้แผ่เมตตาโดยไม่มีประมาณอย่างเช่นมีความรักรักบริสุทธิ์จริงๆเพราะว่าเหมือนกับว่ารักแม่ แม่รักลูกลูกรักแม่มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ใช่ไหมคะไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนแต่หนูจะเข้าใจลักษณะนั้นนะคะคุณแม่ เหมือนมารดาถนอมบุตรฉันใดก็ฉันนั้นความรักที่แผ่ออกไป
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะแผ่ไปได้เราต้องรักตัวเองเมตตาตัวเองก่อนนะเราต้องรักหลวงปู่เราต้องรู้ว่าหลวงปู่ท่านมีบารมีมากแล้วก็เชื่อมั่นและศรัทธาว่าท่านช่วยได้จริง 1000% ไม่ใช่ 100% นะคะ รู้ว่าสิ่งที่เราอธิษฐานไว้อะเราสมหวังแน่ช้าเร็วนี่ขึ้นอยู่กับกรรมของเราอะค่ะ พอเรารู้สึกอย่างนั้นว่าขอบคุณท่านขอบคุณตัวเองที่เกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้ได้เกิดในพระพุทธศาสนาได้พบเจอ ธาตุขันธ์ท่านรูปนามท่านถ้าไม่เจอธาตุขันธ์ก็ยังเจอพลังงานของท่านนะคะ แล้วก็เวลาเรารู้สึกปิติหรือรู้สึกว่าฉันขอบคุณตัวเองนะที่เกิดในพระพุทธศาสนา ขอบคุณเหลือเกินที่ได้เจอหลวงปู่ ได้ท่านเป็นสรณะทำให้ฉันน่ะ ทำความดีมากกว่าความไม่ดีอะค่ะพอเรารักตัวเองอย่างนั้นแล้วเราจะคิดดีพูดดีทำดีจะไม่มีโทสะโมหะที่มันแบบ
ค่ะ
เหมือนสมัยก่อนแล้วอะค่ะเสร็จแล้วพอน้อมมาแล้วเวลาเราส่งออกไปอะค่ะ
ค่ะ
มันจะด้วยความรักและเมตตาออกมาจากใจจริงไม่ใช่ว่า เมตตาด้วยปากอะค่ะมันจะซึ้งมาจากข้างในเพราะว่าเราส่งมาจากข้างในอะค่ะเราต้องหัดทำบ่อยๆแล้วก็น้อมบ่อยๆ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
อาจจะ มองรูปลูกก่อนก็ได้ถ้าเราไม่มีคนที่เป็น คนที่ช่วยอะค่ะหมายความว่าเราดูรูปลูกเราดูรูปแฟนเรารูปพ่อรูปแม่เราแล้วลองแผ่ออกไปก่อนนะคะพอแผ่เสร็จแล้วเราลองสัมผัสพลังงานของเพื่อนร่วมงานหรือของเพื่อนหรือของคนที่สวดด้วยกันแล้วลองน้อมดูแล้วลองแผ่ดู
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือต้องจากข้างในนะคะเราจะใช้ inner ข้างในเราจะไม่พูดนะ
อืม
เราจะได้รู้ว่าเขารับได้ไหมอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเขามีปิติเขาขนลุกหรือว่าเขารู้สึกซาบซ่าหรือเขาสัมผัสพลังงานบางอย่างที่เราส่งจากหลวงปู่จากร่างเราออกไปซ้อนเราออกไปอะค่ะจะรู้สึกได้
ค่ะก็เปรียบเสมือนกับว่าเวลาที่แผ่เมตตาออกไปก็คือเหมือนเป็นพระโพธิสัตว์เหมือน ถ้าเรานึกถึงหนังจีนเรื่องหนึ่งก็คือพระถังซัมจั๋งที่เวลาที่ท่านแผ่เมตตา ท่านฝึกซ้อมตัวเองโดยที่ไม่ให้โกรธโน่นนี่นั่นใช่ไหมคะท่านก็ผ่านด่านของท่านไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเหมือนเจ้าแม่กวนอิม
ค่ะ
ค่ะเหมือนพระแม่กวนอิมที่ท่านมีความสงสารความเมตตา อย่างนั้นใช่ไหมคะคุณแม่เหมือนกับขัดเกลากิเลสตัวเองออกไปทุกวันทุกวันทุกวันเหมือนกับว่าตัวเราอ่ะเมื่อก่อนอาจจะเป็นสีขมุกขมอมสีเทาอาจจะปนดำพอเราสวดมนต์ไปเรื่อยๆจิตเรานิ่งเราเบาสบาย
ใช่ค่ะใช่ใช่ประมาณนั้นเลย ค่ะ ได้ฟอกธาตุใช่
ได้ฟอกธาตุฟอกจิตใจด้วยเหมือนที่หลวงตามาบอกว่าไม่ให้เผือกเรื่องของใคร
ใช่
ให้ยุ่งแต่เรื่องของตัวเองก็พอสวดมนต์ขัดเกลากิเลสตัวเอง
ขัดเกลาตัวเองก่อนค่ะเมตตาตัวเองก่อนค่ะ
เหมือนตัวเราจะสีจางลงจางลงจนกระทั่งว่าขาวขึ้นขาวขึ้นแล้วเวลาที่เราแผ่เมตตาก็จะเป็นขาวระดับหนึ่งขาวระดับสองขาวระดับสามไหมคะคุณแม่เหมือนกับว่าสีจะขาวไปเรื่อยๆจนใส
ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นค่ะค่ะ
ค่ะกับ ถ้าใจสะอาดใจใสแล้วเวลา ไม่มีตัวปิดกั้นก็คือไม่มีกิเลสตัณหาราคะมาปิดกั้นเวลาสิ่งที่เราจะยิงธนูออกไปก็คือบุญ มันจะยิงออกไปได้ไกลแล้วแม่นยำใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า หลวงตาท่านก็บอกพวกเราว่า หลวงปู่เคยให้คำนี้ไว้ว่าถ้าโลภโกรธหลงเราลดลง มันไม่ได้หายออกไปทั้งหมดนะคะแค่มันลดลงแล้วเรารู้เท่าทันมันนะคะก็ถือว่ามาถึงวัดแล้วค่ะ
โอ้สาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณคุณแม่มากเลยนะคะวันนี้ที่อุตส่าห์มาเมตตาเราเดินทางไปกับเราใช้เวลาในการที่ไปปรับภพภูมิในที่ดินตรงนั้นประมาณแค่ไม่ถึง2ชั่วโมงแต่เดินทางไปกลับนะ8ชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะมาถึงปุ๊บเราได้มีสัจจะว่าเราต้องสวดมนต์กันทุกวันมาถึงปุ๊บเราก็ตั้งโทรศัพท์ธรรมดานะคะไม่ได้มีสตูดิโอไม่ได้ผ่านโน้ตบุ๊กนะคะเราก็ไลฟ์สดกันได้เลยทีนี้วันนี้เมื่อกี้พี่ชิตาบอกว่าคุณโชคดีมากเลยที่คุณยังอยู่กับพวกเราในการสวดมนต์วันนี้ใครอยากที่จะฝากตัวนะคะขอความเมตตาให้คุณแม่แผ่บุญให้นะคะพิมพ์คำว่าสาธุนะคะฝากตัวเป็นศิษย์นะคะเพราะว่าคุณแม่มีเทคนิคดีๆพี่คิดว่าเพื่อนๆคงจะได้ดูคลิปจากที่คุณแม่เมตตาทำสื่อออนไลน์ให้ก็คือคลิปขายของออนไลน์นะคะคลิปผู้ป่วยนะคะแล้วก็มีคลิปเกี่ยวกับเรื่องการสัมภาษณ์
ค่ะ ค่ะ
ที่พี่ชิตาได้สัมภาษณ์บุคคลที่สวดจักรพรรดิด้วยความเชี่ยวชาญและได้ผลเนี่ยก็คุณแม่เมตตาเป็นสะพานบุญให้ทั้งนั้นเพราะเป็นลูกศิษย์คุณแม่ทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็รู้จักคุณแม่
ค่ะทำแล้วได้ผลใช่ค่ะยังมีอีกนะคะเดี๋ยวจะมีออกมาเรื่อยๆ
ทำได้ผล
ทีละเล็กละน้อยอะค่ะแต่ก็จะเป็นเฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญแล้วก็ เป็นเรื่องทางฆราวาสอะค่ะอยู่ได้ก็คือเหมือนหลวงปู่ช่วยครึ่งหนึ่งเราช่วยตัวเองครึ่งหนึ่งอะค่ะดูแลตัวเองครึ่งหนึ่งค่ะ
ค่ะจากการที่เพื่อนๆนะคะคุณแม่
ใช่ ค่ะ
ให้ดอกไม้แล้วก็พิมพ์คำว่าสาธุเนี่ย
ค่ะ สาธุค่ะขออนุโมทนา
ฝากตัวเป็นศิษย์แล้วนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
จะพิมพ์จ้ะ
มีคำถามอะไรก็ ส่งเข้ามานะคะถ้าเป็นคำถามที่มีซ้ำหลายๆคนเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้ค่ะเพราะว่าถึงแม่ชีจะเป็น แม่ชีนะคะถึงจะเป็นอยู่ทางธรรมก็สามารถตอบคำถาม
อ่า
ในเรื่องความรักได้ค่ะ
คนนี้ พี่กำลังจะพูดเลยสาธุกับพี่สาวท่านนี้ด้วยนะคะที่พิมพ์คำว่าสาธุสาธุแล้วก็ใส่ชื่อตัวเองน้องสีพัฒนาเนี่ยน้องคนเนี้ยมีจิตเมตตามากเลยรับพระไปแล้วก็ไปสวดแล้วก็
ได้เห็นผลใช่ไหมคะค่ะ
มีที่จะแผ่ใช่ค่ะเผื่อไปให้คนอื่นด้วยน้องพิมพ์คำว่าสาธุค่ะแล้วใส่ชื่อตัวเองนามสกุลนะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าขอฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยค่ะคุณแม่ชีอันนี้เป็นกำลังใจคุณแม่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะยินดียินดีค่ะ
เพื่อนๆท่านอื่นพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะคะเราจะได้รู้จักกันเพราะว่ามีคำถามเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อท่านนี้ก็พอจะจำได้ไม่ใช่เพิ่งเข้ามาสวดทีนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีถ้าเพิ่งเข้ามาสวดมันจะต้องย้อนหลังไปว่าคุณต้องไปทำขั้นตอนที่1 2 3มาก่อนนะคะ
ค่ะใช่ใช่คุณต้องมีฐานก่อนใช่คุณต้องสวดมนต์ไปในระดับหนึ่งก่อนเพื่อให้จิตมันเบามันนิ่งอะค่ะ
ในการที่จะต่อยอด
คือทุกคนอย่าท้อนะว่าสวดมนต์แล้วไม่เห็นได้อะไรเลยแล้วก็สวดไปด้วยความทุกข์ใจอะค่ะ คือความทุกข์มีทุกคนขอให้วางความทุกข์นี้แป๊บหนึ่งแล้วสวดก่อน5 นาทีก็ได้10 นาทีก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทุกข์ใหม่ไม่ได้ว่าแม่ไม่ได้ห้ามความทุกข์เนาะเพราะว่าคนเราเกิดแก่เจ็บตายคนเรามีธาตุขันธ์ก็ต้องมีความทุกข์อยู่แล้ว ค่ะทีนี้แม่ขอประชาสัมพันธ์เรื่องวัดสแกนิดนึงนะคะวันทุกๆวันพุธอะค่ะที่วัดสแกตอน 10:30 ถึง 11 โมง จะมีพานั่งสวดมนต์ทำสมาธิประมาณ20 นาทีค่ะแล้วก็จะมีแจกพระผงด้วยค่ะ แม่ก็จะพยายามไปให้ได้ทุกๆวันพุธอะค่ะถ้ายังไม่ได้ขึ้นถ้ำเมืองนานนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะที่วัดสแกก็คือที่อยุธยานะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอความเมตตาคุณแม่มาทั้งวันแล้วนะคะ
ค่ะ
พี่จะต้องเดินทางกลับต่างจังหวัดอีก4 ชั่วโมง น่าจะถึงบ้านก็ประมาณตี 1นะคะค่ะวันนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ
ค่ะ
สำหรับอ๋อเดี๋ยวแม่เมตตามีท่านหนึ่งนะคะถามว่า มีคนเป็น ปลายประสาทอักเสบ
อืมค่ะ
เวลาจะแผ่เมตตาน่าจะสื่อสารว่าอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เวลาจะแผ่เมตตาจะทำแบบไหน
ก็พิมพ์ชื่อนามสกุลของคนคนนี้ขึ้นมาในไลฟ์ก็ได้ค่ะแล้วก็ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาสวดมนต์น้อมหลวงปู่ก่อนค่ะทำแบบเมื่อกี้ค่ะน้อมพลังงานหลวงปู่แล้วก็ นึกถึงหลวงปู่แล้วก็สัพเพพุทธามิชื่อนี้นามสกุลเนี้ยค่ะส่งออกไปค่ะส่งไปตามคลื่นสัญญาณมือถือเนี่ยค่ะคลื่นไลฟ์ของแอปเนี้ยค่ะส่งไปแล้วก็ ขอให้ไปด้วยความรักความเมตตาอยากให้เขาหายปวดหายเจ็บหายไข้อะไรเงี้ยค่ะแผ่ไปด้วยความรักพลังงานของหลวงปู่รวมกับเราแล้วก็ส่งไปให้ชื่อนี้นามสกุลนี้ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็พูดคำว่า พิมพ์คำว่าสัพเพพุทธามิอะค่ะก็เหมือนรวมพลังงานของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วส่งให้คนที่ป่วยคนที่เจ็บเนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ถ้าสมมติอย่างเช่นหมายความว่าถ้าเราสวดมนต์กันอยู่100 200 300คนนะคะ
ค่ะ
พอเรา จะต้องพิมพ์ชื่อมาให้ตอนที่
เริ่มสัพเพ ก่อนสัพเพ
สวดก่อนสัพเพสวดเสร็จแล้วนะคะก่อนที่จะสัพเพนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็พิมพ์ชื่อนามสกุลแล้วก็บอกว่าคนนี้เขาป่วยเป็นอะไรเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนๆก็ช่วยกันพิมพ์คำว่า
สัพเพพุทธามิ
สัพเพพุทธามิแล้วก็มองชื่อว่าพี่เขาชื่อนามสกุลนี้นะคะแล้วก็มีความเมตตาต่อเพื่อนนะคะก็ส่งกระแส
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ พลังงานหลวงปู่ส่งไปให้ชื่อนี้นามสกุลนี้ค่ะ
ค่ะน้อมพลังงานหลวงปู่ส่งไปให้ชื่อนี้นามสกุลนี้อันนี้พอจะเป็น
ค่ะ
guideline นะคะ รูป
ค่ะรูปในนี้มันไม่โชว์
ในนี้ไม่โชว์ต้อง
ใน TikTok ไม่โชว์รูป
ค่ะแล้วเวลาที่ส่งใน
ค่ะ
message ก็ส่งยากมาก
ค่ะ
ไม่รับ
ค่ะ
จ้ะทีนี้
ขอเป็นชื่อนามสกุลดีกว่าเพราะหลวงตาบอกแล้วถ้าจิตถึงเนี่ยแค่ชื่อนามสกุลก็ถึงแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ใช้กำลังตัวเอง เราใช้กำลังหลวงปู่นะคะให้ทุกคนรับรู้รับทราบว่าเราคือหลวงปู่ค่ะแล้วก็ส่งไปด้วยความรักความเมตตา ส่งไปถึงคนคนนี้นามสกุลนี้ได้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ อันนี้ถ้าจะพูดว่าคุณแม่ชีจะ มันจะผิดศีลเนาะ มันจะมีศีลคอยกำกับจริงๆแล้วคุณแม่ชีเนี่ยศีลแค่กี่ข้อนะคะแม่
8 ข้อ
มีแค่8ข้อไม่เยอะเท่าไหร่แต่คุณแม่ชีเนี่ยบวชใจถือศีลเหมือนพระเลยพี่จะบอกเท่าที่ใกล้ชิดคุณแม่นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ข้อวัดปฏิบัติเนี่ยคุณแม่จะไม่ขาดเลย
ค่ะ
นะคะคุณแม่จะเป๊ะมากจนหัวเข่าสึก <laughs> เป๊ะมากจนหัวเข่าสึกนะคะหัวเข่าสองข้าง จะผ่านวันเกิดมาหยกๆนะคะตอนนี้คุณแม่ชี
ได้รับเงินเดือนประจำตำแหน่งแล้วค่ะ
อายุ ได้รับเงินเดือนประจำตำแหน่งผู้เลยนะแม่ผู้ชละ <laughs> สวแต่หน้าตาคุณแม่ไม่เหมือนนะคะแต่คุณแม่60แล้วนะคะตอนนี้นะคะ
สวค่ะเดือนละ 600ค่ะ ค่ะ เงินเดือนประจำตำแหน่ง
เงินเดือนประจำตำแหน่งก็คือจะบอกว่าเท่าที่ทำคลิปมานะคะแล้วก็ลูกศิษย์แต่ละท่านที่เห็นแค่แขนเนี่ยนะคะแต่อุตส่าห์ที่จะเล่าเรื่องราวของตัวเองเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆมันคือช่อง
ค่ะ
TikTok เนี่ยถ้าใครฟังภาษาไทยออกนะมันไม่ใช่อยู่แค่ในประเทศเราหรือจังหวัดเรานะคะมันไปทั่วโลกนะคะในสิ่งที่พี่เขาอุตส่าห์เล่าเรื่องของตัวเองเนี่ย ให้ฟังนะคะ
ค่ะ
แล้วมันมีทริคอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ทำให้ย้อนกลับไปว่าทำไมเขาต้องมาเชื่อฟังคุณแม่เอาเรื่องของตัวเองเนี่ยมาเล่าให้คนอื่นฟังเพราะอะไรคะเพราะว่าคุณแม่ได้
ค่ะ ค่ะ
สั่งสอน ได้อบรมบ่มนิสัยมาในแต่ละคนว่าขั้นตอนการสวดคุณ step นี้ step นี้ step นี้ จนกระทั่งเขาประสบความสำเร็จ
ค่ะก็คือคุณแม่สอนจากประสบการณ์จริงแล้วก็ผ่านมาแล้วสิ่งที่ทำก็คือผ่านมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เก็บประสบการณ์ของคนที่คุณแม่บอกเขาแล้วก็ทำได้จริงมีชื่อมีนามสกุลจริงทำได้จริง แล้วก็เอาตรงเนี้ยค่ะมาเก็บไว้ถ่ายทอดลูกลูกหลานเพื่อนๆกัลยาณมิตรรุ่นต่อไปที่เขาติดขัด
ค่ะ
ค่ะสามารถสืบได้ว่าเป็นใครคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ยค่ะแต่การที่เขาไม่ได้เปิดเผยหน้าตา เนื่องจากว่าเราก็สงวน
เป็นสิทธิส่วนบุคคล
ส่วนตัวใช่ไว้ให้เขาว่าเราไม่ได้เพื่อการค้าค่ะเราทำเพื่อเป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานให้ ทุกคนรู้ว่าคนนี้มีจริงเคสนี้ทำได้จริงอย่างเงี้ยค่ะมีอีกหลายเคสที่ทำได้จริงแล้วก็
ค่ะ
รับรู้รับทราบจริงแล้วก็แม่ก็จะขออนุญาตเขาก่อน
ค่ะและอานิสงส์ที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยที่มาเจอกับพี่เนี่ยทาง TikTok เนี่ยพอมาเจอปุ๊บแล้วเขาก็ได้รับชมคลิปแล้วชมหลายรอบบางคนก็ save เอาไว้แล้วก็ชมแล้วชมอีกดูแล้วดูอีกนะคะแล้วก็คัดลอกวิธีการมาใช้ในการค้าขายของตัวเองแล้วก็ส่ง
ค่ะ
message มาบอกว่าพี่หนูรอดตายแล้วยอดขายหนูขึ้นหนูต้องเลี้ยงลูกตั้ง4คนหนูนู่นนี่นั่นแล้วก็มีอีกหลายท่านเลย
ค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจ
อานิสงส์เหล่านี้นะคะก็คือ กลับไปให้คุณแม่อิ่มเอมใจ
ก็ต้องยกบุญนี้ทุกๆบุญที่ทำก็คือยกถวายหลวงปู่กับหลวงตาม้าค่ะถ้าไม่มีหลวงปู่ดูไม่มีหลวงตาม้า แม่คิดว่าก็มันมาไม่ถึงวันนี้เหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
เราต้องเชื่อและศรัทธามั่นใจว่าที่ท่านสอนคือมันทางลัดที่สุดแล้วอะค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนท่านสอนสโคปใหญ่ๆสำหรับคนหมู่มากแล้วแม่ก็เก็บทริคเล็กๆน้อยๆเป็นเคล็ดลับพิเศษที่เราทำจริงได้จริง
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆแล้วเอาตรงเนี้ยค่ะ มาถ่ายทอดให้ลูกหลานกัลยาณมิตรฟังเพื่อให้เขาอะ เร่งเพียรเร่งปฏิบัติทำจริงก็จะได้รับผลจริงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือต้องขอขอบพระคุณบุคคลสำคัญนะคะที่อยู่เหนือบทสวด ที่ว่าเราเพียงแค่เอ่ยนามท่าน เพียงแค่5ท่านแต่ทั้งหมดน่ะ40กว่าท่านตั้งแต่มีพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นมาก็คือนะโมพุทธายะ
ค่ะสาธุ
กราบแทบเท้าไม่รู้จะทดแทนพระคุณได้ยังไงก็คือนะโมพุทธายะก็คือพระพุทธเจ้า5พระองค์ที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์สั่งสอนหลวงปู่ดูสั่งสอนหลวงตาม้าแล้วสั่งสอนพระอริยสงฆ์ทั่วโลกทั้ง3แดนโลกธาตุ
ขอบ ค่ะ
พระพุทธเจ้าสอนแบบเดียวกันธรรมะของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์แบบเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าเราจะดำแง่มุมไหนเพราะทั้งมีทั้งหมดตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ไม่มีสิ่งใดถูกไม่มีสิ่งใดผิดนะคะวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยล้วนๆเลยพระพุทธศาสนาและคุณแม่ก็ได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่ดูหลวงตาม้าจนกระทั่งมาเข้าสู่ฆราวาสอย่างพวกเราที่ได้ฟังเรื่องฟังง่ายขึ้นนะคะกลั่นกรองออกมาเป็นภาษาพวกเราคือภาษามนุษย์ชาวบ้านเพราะว่าบางครั้งหลวงตาท่านศีลเยอะมากหลวงปู่ก็ศีลเยอะในการที่ท่านจะมาพูดเฉพาะเจาะจงให้ชัดเจนเนี่ยก็คือมีข้อจำกัดด้วยศีลนะคะแล้วคุณแม่ก็ไม่ได้สอนให้เรางมงายนะคะคุณแม่สอนให้เราพึ่งพาตัวเองโดยการที่จิตใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพื่อให้เราสร้างกำลังใจให้กับตัวเองได้กอดตัวเองทุกวันอย่างที่คุณแม่สอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณแม่บอกว่า ปล่อยหินบ้างอย่ากำไว้มันทิ่มแทง <laughs> แล้วมาเก็บดอกไม้
ใช่ค่ะ ให้เอามือว่างๆมาเก็บดอกไม้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจะไปยกก้อนหินใหม่อีกทีหนึ่งมือมันจะหายล้าแล้วอะค่ะเพราะว่ากำมานานความทุกข์ก็เหมือนกันค่ะถ้าเรามัวแต่กำความทุกข์เราจะหาทางออกไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องวางความทุกข์ก่อนหยุดคิดหยุดทุกข์ แม้จะเพียงเสี้ยววินาทีมาสวดมนต์สัก5 นาที10 นาทีครึ่งชั่วโมงคือนั่นคือการวางก้อนหินแล้วค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเราได้วางแล้วอะค่ะ ปัญญามันจะเกิดนึกถึงคนที่ปล่อยวางแล้วอะค่ะคือวางความทุกข์แป๊บหนึ่งอะค่ะ แล้วก็พอเราเริ่มมันจะเห็นทางออกอะค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ทีนี้นะคะ อันนี้พี่ชิตามีความเชื่อส่วนตัวนะคะว่าวันนี้นะคะเป็นวันเสาร์แล้วก็เราได้ปรับภพภูมิและทำบุญมากมาย วันนี้ถือเป็นวันที่จะกราบคุณแม่เป็นครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกท่านนะคะ กราบคุณแม่ฝากตัวเป็นศิษย์แล้ว วันนี้เรารู้จักกันแล้วนะคะ ในการที่ว่าคนโบราณนะคะ ในการที่จะเล่าเรียนสรรพวิชาใด ๆ ก็ตาม คุณต้องกราบและขอฝากตัวเป็นศิษย์ก่อน อันนั้นก็คือเป็นเพียงแค่พิธีการจริงนะคะ แต่คุณค่าทางจิตใจและขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยนะคะ เราจะต้องรักษาไว้นะคะ อย่างพระวัดป่านะคะ สายปฏิบัตินะคะ ท่านจะต้อง มีท่านเจ้าวาดครูบาอาจารย์นะคะ ท่านก็ต้องคลานเข้ามากราบกว่าจะได้เป็นพระลูกวัดนะคะ ต้องใช้เวลา ตอนนี้พี่ชิตาไลฟ์มาระยะหนึ่งแล้ว เพื่อนๆแต่ละท่านที่อยู่ในไลฟ์นะคะ ก็ได้ถือศีล5นะคะ แล้วก็นุ่งขาวห่มขาวตามจินตนาการของพี่ชิตานะคะ ก็คือผ่านเกณฑ์ชี้วัดแล้ว ก็คือหมายความว่าพี่ดูรายชื่อเนี่ยพี่จำได้นะคะ เข้ามาในไลฟ์สวดมนต์ตรงเวลาเป๊ะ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 นี่ก็คือผ่านการคัดเลือกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีเลเวลต่อไป เดี๋ยวพี่จะส่งไปเรียนในสำนักต่างๆ ที่เขาเก่งกว่านี้นะคะ ไม่ใช่ว่าหมายความว่าคุณแม่ชีไม่เก่ง แต่ห้องพี่ชิตานะคะ เป็นห้องที่ปรับพื้นฐานสำหรับพี่ๆจักรพรรดิที่มาสวดเนี่ยบางท่านเนี่ยไม่รู้จัก คำว่าจักรพรรดิเลยไม่รู้เลยนะคะ แล้วมาเรียนใหม่ตรงนี้เป็นชั้นอนุบาล แล้วมีอีกห้องนึงนะคะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำก็คือพี่อ้อมยักษ์ จักรพรรดิยักษ์ยิ้ม แล้วก็มีอีกหลายช่อง ตรงนั้นก็คือสวดตี 3พอเพื่อนๆนะคะ ผ่านเด็กอนุบาลป.1 ป.2 แล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ไปเรียนห้องโน้นก็คือเฉพาะเจาะจงสูตรเข้มข้นนะคะ เพราะว่าในการที่คุณแม่จะสอนรวมๆกันในห้องเนี้ย คือมีคนใหม่เยอะมากที่เป็นพนักงานวัยรุ่นนะคะ
ค่ะ
เป็นหนุ่มๆสาวๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องส่งไปเรียนมหาลัย
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ
ทีนี้น้องยุ้ง น้องตุ๊กนะคะทำเป็นพิธีการแทนเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทางบ้านคานว่าคุณแม่ฝากตัวเป็นศิษย์นะคะ
อันนี้คุณแม่ต้องบอกก่อนนะว่าขอให้ทุกคนน้อมหลวงปู่นะคะกราบหลวงปู่ผ่านรูปนามแม่ชีนะคะพลังงานทุกอย่างไม่ได้มาจากแม่ชีนะคะ
ค่ะ
มาจากหลวงปู่ดูทั้งนั้นเลยค่ะ
นะ
อนุโมทนาบุญสาธุสาธุค่ะค่ะกราบหลวงปู่ผ่านรูปนามแม่ชีนะ
ค่ะ เป็นตัวแทนนะคะเป็นตัวแทนคุณแม่
ค่ะ สาธุค่ะ
เพราะว่าพี่จะบอกว่าถ้าน้องๆเห็นคุณแม่ก็คือเหมือนเห็นหลวงปู่ดูนะคะ
สาธุค่ะสาธุค่ะยินดีค่ะนึกถึงหลวงปู่นะค่ะกราบหลวงปู่ผ่านรูปนามแม่ชีนะคะขอให้สงบเย็นเป็นประโยชน์แล้วก็ รักตัวเองเยอะๆค่ะเมตตาตัวเองเยอะๆไม่เอาความทุกข์เข้ามาในตัวเองนะคะยินดียินดีค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะยินดีค่ะลูก อยู่เย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
นี่เดินทางมาไกลมากมาจากขอนแก่น <laughs> เพื่อที่จะมาฝากตัวเป็นศิษย์เพราะว่าสวดมานานแล้ว วันนี้เคลียร์ไหมในการที่ เคลียร์ไหม
ปรับภพภูมิกัน
เคลียร์ค่ะ เคลียร์ค่ะ
ค่ะ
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 เข้าใจค่ะ
ที่น้อมไปแล้วเนาะทีนี้เข้าใจคำว่าน้อมแล้วเนาะ
ค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ใจแล้วเนาะค่ะค่ะไปฝึกทำค่ะ
อ๋อทีนี้รวยแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเขาสวดมานานแล้วแล้วเขาเพิ่งได้เงินแสนมา
ค่ะ ใช่ ให้จำทุกครั้งเลยว่าสวย
จากการสวดบทจักรพรรดิ
และรวยมากอธิษฐานอะไรก็สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการให้พูดอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันจนชินคือฌานค่ะ
โอ้ ค่ะ ค่ะแล้วอันเนี้ยพี่ๆเขาไม่เห็นไม่ได้เปิดเผยตัวเนาะสามีคุณนะเล่าให้พี่ฟังว่านั่งคุยกับภรรยาที่สวดจักรพรรดิตลอดเวลาตี 3ก็ลุกขึ้นมาสวดเนี่ย ก็นั่งคุยกันลูกเปิดเทอมแล้วเฮ้ยเรายังไม่มีค่าเทอมเลย
ค่ะ
แล้วอยู่ๆเขาก็ติดต่อมาซื้อที่
ใช่ค่ะ
พูดดังๆ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ได้
ใช่ค่ะติดต่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะติดต่อมาซื้อที่ในขณะที่เราพูดว่าเฮ้ยเปิดเทอมแล้วไม่มีค่าเทอมให้ลูกเลยอะอยู่ๆก็ขอหลวงปู่ใช่ไหม
มาซื้อที่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูสวดขอหลวงปู่ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
พูดขอหลวงปู่ว่าไงพูดว่าไง
ก็ขอให้แบบ คือให้มันมีสิ่งใดเข้ามาที่มาช่วยเราได้เงี้ยค่ะแต่หนูขอหลายครั้งแล้ว
แล้วเป็นยังไงขออะไรครั้งแล้วเป็นไงได้ไหม
แล้ว ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ได้
ขอจน
ให้สวดมนต์
จริง
นับครั้งไม่ถ้วนแล้ว
4 ทุ่ม
ๆได้ค่ะขอให้ขายอุปกรณ์ได้ขายรถได้ก็ขายได้ค่ะ
ช่วยหน่อย
ได้จริง
สาธุค่ะก็คือที่นั่งคุยกันมาตอนเดินทางนะคะ
ค่ะ
ขอหลวงปู่บ่อยมากแล้วได้ทุกอย่างเพราะว่าเขาสวดตลอดมีความเพียรพยายามโอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะวันนี้คุณแม่ได้ลูกศิษย์เพิ่มอีกเยอะเลยนะคะทีนี้ใครมีคำถามก็ส่งมาได้นะคะในเมสเซจพี่จะพยายามอ่านแล้วคุณแม่เนี่ยจะพยายามที่จะดูแลคำถามให้แล้วถ้าคุณแม่นะคะสามารถที่จะเข้ากรรมฐานหรืออะไรชีวิตในการเดินทางปกติแล้ว
ค่ะ
พี่จะบอกนะทำไมคุณแม่ถึงไปอยุธยาบ่อยๆเดี๋ยวใครทำธุรกิจที่เยอะๆแล้วต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวติดต่อพี่มาให้คุณแม่พร้อมในการที่จะรับลูกศิษย์ก่อนนะคะ
ค่ะ
ที่อยุธยามีอะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่หลายเรื่อง
แล้วพี่ที่ให้สัมภาษณ์แต่ละท่านเนี่ย50 ล้าน60 ล้าน14 ล้านไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะว่า
ค่ะ
นั่นนะเป็นการที่รู้กันนะว่าทำไมคุณแม่ต้องพาไปอยุธยาคุณแม่พาไปทางนั้นเลยแล้วคุณแม่
ค่ะ รู้ว่าม
สอนตรงนั้น
ี
โอเคแม่บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวคิวไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
ในการที่ไปกับคุณแม่แลก50 ล้านพี่ก็ไปวะ
หลวงตาบอกว่ามีอะไรหั่นอย่างค่ะ
มีอะไรห้างอย่าง <laughs> มันต้องมีอะไรห้าอย่างแหละ
ภาษาเหนือ มันต้องมีอะไรหั่นอย่างค่ะ
ค่ะค่ะโอเคแล้วพี่จะให้คุณแม่แบบพร้อมมากกว่านี้นะคะให้คุณแม่
ค่ะ
ตอนนี้คุณแม่เพิ่งออกจากถ้ำมาใหม่ๆในการจะเจอผู้คนแม่ ยังไม่ค่อยอยากพูดเลยเพราะคุณแม่ปิดวาจามานานนะคะตอนนี้ออกมาโปรดพวกเราแล้วนะคะเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะว่าใครจะทำธุรกิจมายังไงนะติดต่อกันมาได้เดี๋ยวพี่ยังไม่เปิดนะคะตอนนี้โอเคค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะสวัสดีค่ะ